พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบเพาะกับส่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย
มึงดูไก่ตัวน้อยที่เขาของหมอ
พาพากันขึ้นถึงเฮือนเบิดเลย เฒ่าแม่เพิ่นได้เท่ากับ
มันซักยามาเลย ฮะ โอ้ครับ อ้าวคนเป็นนักสิบ่ซัก บ่เจ็บเป็น
หมอฮีแม่นี่อันเปลี่ยนผ้าเฮา
เขากับ สบายดีพี่น้อง
เฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อมาส่งน้องแทนคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง โอ้ยบ่ไหวเลย
เป็นหยัง
อืมดื้อ เกิน
ดื้อเกินเฒ่าแม่ยอม
เบ็ดอิหยังอันนี้คือมาขั้นพี่ลึกพี่ลือแท้
เออ อ้าวอีแม่ใหญ่ให้อีแม่ใหญ่เอาเมื่อเด้อ เอฟ ซี ว่าอันให้พ่อพามกับเจดำนะขึ้นเอากันซ้ำแม่น้องแทนได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ให้กำลังใจเฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ ฟังฟังคำตอบเฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อว่าแนวใดนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นแชทมาหาแม่น้องแทนบางใดบางดินขนาดกันอยู่
ชักไปเรื่อยๆพี่น้องเลย
เพิ่นน่ะให้พ่อพามกับเจดำนะขึ้นหากันซ้ำแม่น้องแทนอันนี้แม่น้องแทนก็ตอบให้บ่ได้นะพี่น้องเนาะว่าแล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้อง แล้วแต่พ่อพามกับเฒ่าแม่
นี่
ว่าเพิ่นสิคืนหากันหรือว่าแนวใด
แพงแม่ แม่ใช่ได้ โอ้ยหัวผมรู้สึกเอายาให้กินมาดู เล่นหน้า แม่ดงเอาเท่า
ไปกินหมิ่น
ก่อนเขายัง อย่าดื้อแล้วนะลูก
พ่อน้องแทนสิ
ตัวอยู่หัวตัวก่อน
ยายังยังตัวน่ะ
อย่าเอาน้ำดำมาเมื่อนะแม่
แล้วเมื่อซักยานะ
ลื่นเมื่อซักยา
เออไม่อยากจับเอาครับ อ้าว
ให้เพิ่นกินแล้ว ขยำขยี้เขา
เอา เอามัน
เขาอันแท่นี้ก็มีแต่กินแต่ของเรากวดเสาหาบาทสองกวดห้าสิบบาท
ใส่สลิงนะโอ้บแมนใส่รถจักรอันทางอัน
อืมบ่
กูซักกูเมื่อซักเขาก็มานั่งจับเอา
แก๊สอันคือ
เบียร์นั่นเด้
แล้วคงฮอดกำหนดมัน
เออ
มึงไปอยู่ใส
มัมให้กินบ่ดูให้พ่อ
แม่เอาให้ไปก็เอา
มื้อวานนี่มัมมัมมัมเฮาก็เย็นให้โลดอ้าปากกองป่องกองป่องเอาบัดพอเรากินแล้วบ่จักน้ำหูน้ำตา หมอเพชร
ว่าไหนเขาปากปิดเลย ว่าไหนเขาปากรับตา
<laughs> เจ้าเฮ็ดลิ้นแล้วบ่ซะแม่
มันมีแต่กาด
อืมมีแต่การดกับการดแต่นี่นะ
บ่ได้น้องกินบ่เป็นมีนะกินบ่เป็น
ไว้ซื้อซื้อมาไว้ให้อันนั้นแหละ
อยู่เพื่อนก็ยังแต่
เห็นเขาเห็นเขากิน
ยังแต่ ชู กับบักต้นกับแม่ชูแหละยังสี่คนเคสกับบักไข่เขาก็ไปซักเลย
กูน่ะกูสิถาเอาเข็มชุดท้ายยาเรือ
ไว้ยังเฮิงเด้อนางเอ้ย
มันบ่เรือกูก็บ่ซัก
เอาพังกันเด้อพี่น้อง
อันนี้ยายัง
แอนจอห์นสัน
ตัวใหม่นี่บ่
อืม
แห้งบ่พอ
ยังและสองเข็ม
ช่องเข้มผู้มือเดียวนะ
อืม
อ
อืมื
ม จากเดือนใดอีกซักอีกเทื่อหนึ่ง
มื้ออื่นเมื่อซักยา
โอ้ย
อีถาซักเข็มชุดท้ายพี่น้อง ให้มันเลือกเลือกผีเลือกน้องซะก่อน
บ้า
พากันเมื่อมื้ออื่นนะเก้าโมง
เมื่อแต่เช้าแล้วแหละ
มาทำกะเอาเมื่อให้กู
เมื่อสีขาวเลย
เขาในถึงเฮือนน่ะดิ
เขาอีเทิงเฮือนมีบ่ ถ้าเอาเขาเทิงเฮือนมีก็เอาเขาอีเทิงเฮือนแหละ พ่อน้องแทนสิไปหาเยื่องแล้วพี่น้องเอ้ย ไปชวนหมู่อยู่บ้านโนนสูง
อยู่ดีดี นะนะเมื่อนอนกับกูบ่ซะ ฮะ
แม่โค้งข้าวก็ได้ค่ะ
แล้วโคมขาวอีแม่บอกให้พ่อของเฮาเอามือส่งก็บ่เอามือ โคมขาวอีแม่เอาให้อีแม่เอามือ
กับไข่ดับมันเนาะ
โคมขาวเจ้าน่ะใต้น่ะบ่ได้แม่นบ่แม่ ใต้อันนี้บ่ได้แม่นบ่
ได้มันหัก มันอันนั้นเถื่อมันอันนั้นบ่ได้ใส่บ่ได้
แต่
คือมันขาด
อืม
รถน้อยนะขอยเอาเมื่อเด้อ เด้อ
ให้แม่เอามือบ่ ให้แม่ใหญ่เอามือบ่ลูก
รถน้อยนะขอยเอาเมื่อเด้อ
ให้แม่ใหญ่เอามือบ่ รถคันนี้ได้ รถน้อยบ่คันให้แม่ใหญ่เอามือบ่
ให้แม่บ่ ฮะ หญ้ามิ่นก้อยแจ่วลงไปกิน ได้จังหวะจับก้อนมังหินว่างลงถั่วแจ่ว
อืม
กำขี้ดินมาอีก
อ่า บ่ได้กินจักคน
จะเอาลงถั่วแจ่ว
บักหำนี่พะโยดแต่บักหำนี่ดื้อ ผู้มื้อนี่เอาแต่ใจ
ดื้อมีแต่การ์ด
ป้าลุงเอ้ยบ่ต้องแพงน้องแทนเด้อพี่น้องเอ้ยน้องแทนน่ะดื้อดื้อ
สุญญานะแม่ค่ะ
บักหำ
สุญญาปลาลุงนะแม่
ถุย่านะแม่ลูก
สุญญาไหมไหม
บักหำนี่ดื้อ
ลงไปอาเท้าให้อีนี่
ดื้อจอมแสบคักขนาดเลยแหละ
สุญญาไม่อยาก
หมอพ่อที่ขาวกับใจสั่ง
พี่น้องเอ้ย
เนี่ยนะใช้หมด
โอ้ยเอาอันเดียวกับพ่อแหละจูบ
นะใช้คุ้มหน่อยค่ะ บอกว่าเมื่ออันเดียวดอกเวลาไพ่ดับพอได้เยื่อง
โคมหน่อยบักอันโคมหน่อยตัวอีพ่อมาให้บักหำนะ จักไหวทางใดเจ้าของนะไปทางใดเลย
อืมโคมหน่อยโคมเอามาแล้ว เอาหัวเดียวเลย
อย่าไปลูกอย่าไป น่ะเขาจีนะ
เป็นก็หมดเป็นก็หมดแล้ว
เอากินกินเอามากิน เอามากิน
แสบมึน ดื้อ ค่ะอันนี้นะเมื่อไรแม่ ยังอยู่ไสยังอยู่บ้านพุ
มากินนะมา มากินนะ
อย่าดื้อติแหละลูก
ไปปั๊มเลยเมื่อปานไป ไป บ่ให้เมื่อใกล้ดอก บ่แพงมัน แพงบักเสือบักสร้างก็ จ่อยอยู่เรือน
อืม
แพงหมาใครกลัว อืม
อันพัดลมมันจะเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
ของตัวนี้มันปิดบ่ได้เด้เพิ่นปิดบ่เป็น ของตัวนี้นะ
มันมีแต่หมูป้า โธ่ลูกกูกินหมดกู
โอ้ยถิ่มแล้วนะพ่อเอ้ย
โอ้มันกินเนาะ
บ่แม่น
น่ะหมดกัดเอาให้หน่อยเฮ้ย หมดน้ำมือนะ
มันมี
อืมมึงลูกลงนะ
มันแดงหน่อยวะ
เอ้าถอดเสื้อก็เป็นพี่น้อง <laughs>
เฮ้ยเสือ เสือ
ถอดเสื้อก็เป็น โอ้ย ขี้ดื้อ
นั่นนั่นหมดกัดทุกทีเฮ้ย
ยาน้ำดำมีแต่ไผก็มีแต่กินแต่น้ำเหล้านั่นแหล้วเขาอันเอานะสี่ขวดร้อยหาขวดร้อย
อ่ะปวดลูก
ก็ได้
นี่มากวดดิ
พี่น้องถ้าแม่เพนสนีป่าเหยียบเป็ดถ้าแม่ตาย
โมแมนมัน
บ่แม่นสนี่ป่าน้องสาว
บ่แม่น น้องสาวแล้วบ่
น้องสาวสนี่ป่าอีหยังไก่ยังบ่โตกันแต่โอ้บ่เห็นมันสิเห็น
มามามาพอเบิ่งให้มา
ปะนัดปะนัดนะบ่แม่
อืม
เออ
ปะนัดพี่น้องเอ้ย ปะนัดเหยียบเป็ดถ้าแม่ตายจะอาบน้ำลายจากบาทอีแม่
มันเมื่อก่อน
เมื่อไรยินแต่บักต้นว่าอีแม่ก็เหยียบเป็ดเจ้า
บ่ได้จักบาท
อืม
มันบุกินหดเข่ามันนอนได้ได้ลูกบ่ได้
<laughs>
โอ้ย
ตับมันแตกเลย
ตามันจนบ่มีเนาะ
เอาไงเฮ้ยเอาไงเฮ้ย
ขี้ดื้อแสบ มักนาว
อิหยังกว่านี่นะ
มักนาว
นั่นนั่นนั่นเบิ่งแน่มันเกาขี้แห่นะโอ้ยอย่าไปวนนะแนวนั้นนะวนบักแท่นนั่นนะ ทั้งทีนะ
<laughs> ยังกลางคืนน่ะจะคันอีหยังเลย
อ่าทุ่มหมดกัดลงทุนทุนเต็ม
ยังกลางคืนนะ
เอาแป้งมาใส่ ไปไป
อาบน้ำแล้วจังอันนั้นอาบน้ำแล้ว
อาบแล้วน้ำนั่นพอแล้ว
ไอ้ที่แม่จะเกลือนะอาบน้ำนะผูกคอกับพ่อคอผูก ผูก
เดี๋ยวลงไปก่อยไก่ก่อน
แสบ
ของไปทางด้วยกันเนาะ
ลางคนก็ถามหาท่าแม่ก็ถามพ่อเนาะพี่น้องอาจสิได้เห็นแน่เนาะพี่น้องมื้ออื่นก็อาจสิได้เห็นอีกได้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นแม่น้องแท้สิได้เมื่อซักยาพี่น้องเอ้ยฉีดยา ฉีดยาวัคซีนจะสิเป็นอะไรอีก เอายังลูก อย่าทายาเลืองพี่น้องเอ้ย
อ่า
มา เบิ้ง
ไม่
มวยไทย มวยไทยไก่เดือย มวยไทย
การ
นวดน้ำมันมวยให้มัน
พอบ่จกบ่จกแสบตาลูก
บอกว่านะแสบตา เหม็น
ใส่
เหม็น
เอาไปไว้
ไว้บนเก่าลูกไว้บนเก่าเด้อ
ใช้บอลเก้าลูก
เอาไปไว้ลูกละ
เอาไว้ไว้ ไว้บอลเก้าไว้ลูกไป
ไปไว้ไปไว้ อืม
มาบัดนี้ อืม
ลุงเฮ็ดอีปีแล้วเนาะ
บักหลามาแต่ไสลูกบักหลามาแต่โนนสูงบ่ ฮึบักหลามาแต่ไสซะ
ไปเมื่อปานปะเฮ้ย
ในแม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงพระเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะขอขอบคุณเนาะที่ให้กำลังใจทำแม่ก็เท่าพ่อนะพี่น้องเนาะว่าให้พ่อแม่
อืมอืมเออมันจะกัดอี
<laughs> ขึ้นดีกันซะ <laughs> ได้ก็ขอขอบคุณนะพี่น้องเนาะลาเด้อบ๊ายบาย
บางห้ามไปให้แม่เอาพ่อใหญ่อยู่บ่ ฮะ บ่ บางห้ามใส่แม่เอาพ่อใหญ่อยู่บ่ ฮะ